สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นคลิปของสายปืนกันสักหน่อยผมได้ไปเจอนะครับผมอาวุธชนิดหนึ่งของทางกองทัพ พี แอล เอ หรือกองทัพจีนที่น่าสนใจมากๆเลยอยากเอามาเล่าต่อให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าพูดกันถึงกองทัพทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดผมพูดถึงอาวุธสองชนิดเนี่ยนะครับผมหลายคนฟังก็อาจจะรู้นะครับผมว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเป็นอาวุธคนละประเภทกันที่ไม่น่าเอามารวมกันผสมกันได้นั่นก็คืออาวุธประเภทไรเฟิลซุ่มยิงหรือภาษาบ้านๆเนี่ยก็คือ sniper rifle นั่นเองและเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็มีอาวุธสองประเภทนี้ไว้ใช้งานอยู่หลากหลายรุ่นมากๆซึ่งก็ไม่น่าจะเอามาเกี่ยวโยงกันได้ถูกไหมครับแต่ทางจีนเนี่ยเขาเอาอาวุธสองประเภทนี้เนี่ยมาผสมกันกลายมาเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Type สิบเอ็ด Grenade Launching Sniper นั่นเองนะครับเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับอาวุธชนิดนี้กันดีกว่า Type สิบเอ็ด Grenade Launching Sniper หรือชื่อย่อของมันเนี่ยนะครับผมคือ คิว แอล ยู สิบเอ็ด ที่ย่อมาจากภาษาจีนที่ถ้าเกิดแปลตรงๆตัวเนี่ยนะครับผมมันคือ Light Weapon Grenade Sniper มันเป็นการนะครับผมที่เอาอาวุธสองประเภทมาผสมกันนั่นก็คือ Grenade Launcher หรือเครื่องยิงลูกระเบิดกับปืนไรเฟิลซุ่มยิงซึ่งถ้าแยกย่อยเป็นประเภทอีกเนี่ยคือ Anti-Material Rifle นั่นเองสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับผมว่า Anti-Material Rifle เนี่ยคืออะไรถ้าเกิดเทียบเป็นทางฝั่งของอเมริกันเนี่ยนะครับผมก็คือเจ้าปืนตระกูลบาเรตหรือ เอ็ม แปดสิบสอง อันโด่งดังนั่นเองลักษณะของมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นปืนซุ่มยิงหนักนะที่ใช้กระสุนขนาดใหญ่อย่าง ห้าสิบ cal หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรและที่เขาเรียกกันว่า Anti-Material Rifle เนี่ยคือมันเนี่ยนะครับผมใช้โจมตีเป้าหมายได้หลายประเภทมากๆไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายบุคคลเป้าหมายยานพาหนะยานเกราะเบาหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆและในส่วนของเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยทุกคนก็อาจจะคุ้นกันอยู่แล้วในชื่อที่คุ้นหูบ้านเราอย่างมากเลยอย่าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็นนะครับผมเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรทีนี้เนี่ยไอเดียของการนะครับผมเอาอาวุธสองประเภทนี้เนี่ยมารวมกันเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางกองทัพจีนเนี่ยคิดว่าการใช้งานเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเหมือนกันสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมคือความแม่นยำที่สอดคล้องกับระยะทางเพราะการใช้งานของเครื่องยิงลูกระเบิดทั่วไปเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นการคำนวณระยะทางนะครับผมกับ projectile มันก็คือการนะครับผมคำนวณวิถีโค้งจากองศาของปืนเพื่อพอมันยิงออกไปเนี่ยให้มันร่วงลงไปถูกเป้าหมายนั่นเองแต่พอมันต้องใช้การคำนวณด้วยสายตาเนี่ยนะครับทำให้การแม่นยำของการใช้งานเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ถ้าจะเอาให้โดนเป้าหมายเนี่ยนะครับผมต้องยิงออกไปทียิงเป็นชุดสามลูกสี่ลูกอะไรก็ว่ากันไปแล้วทีนี้เนี่ยมันอาจไปโดนเป้าหมายอย่างอื่นที่พวกเขาไม่ต้องการได้ทางกองทัพจีนเนี่ยนะครับผมจึงต้องการอาวุธที่สามารถยิงลูกระเบิดออกไปให้โดนเป้าหมายได้ในระยะไกลนะครับผมอย่างแม่นยำชนิดที่ว่าคาดเคลื่อนนะครับผมไม่เกินหนึ่งเมตรทางบริษัทนอริงโก้เนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาวุธค่ายจีนยักษ์ใหญ่เนี่ยจึงได้รับมอบหมายงานนี้ให้ออกแบบและสร้างอาวุธชนิดนี้ออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับผมนอริงโก้เลยจัดให้นะครับผมเปิดตัว คิว แอล ยู สิบเอ็ด หรือ Type สิบเอ็ด Grenade Launching Sniper กระบอกนี้ออกมา ลักษณะของอาวุธเนี่ยนะครับผมก็ง่ายๆเลยเป็นการเปลี่ยน Anti Material Rifle หรือไอ้ปืนซุ่มยิงหนักเนี่ยให้ใช้กระสุนลูกระเบิดขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบสอง มิลลิเมตร เอส อาร์ ซึ่งก็เป็นขนาดมาตรฐานของทางจีนนะครับผมในขณะที่ทางกลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยจะใช้กระสุนระเบิดขนาด สี่สิบคูณห้าสิบสาม มิลลิเมตร ก็จะมีความเบากว่านะครับผมกระสุนของทางนาโต้เล็กน้อย แน่นอนว่าอำนาจการทำลายล้างถ้าเกิดเทียบกันด้วยกระสุน standard เนี่ยนะครับผมอาจจะเทียบเท่านาโต้ไม่ได้แต่ความเบานั้นเนี่ยมันก็แลกมากับความแม่นยำที่สูงกว่า เพราะเขาบอกว่าระยะหวังผลนะครับผมของปืนกระบอกนี้เนี่ยอยู่ไกลถึงนะครับผม สองพันสองร้อย เมตร หรือ สอง กิโลกว่าๆเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยระยะหวังผลของมันเนี่ยนะครับผมเขาเขียนว่าเป็น area target นะก็คือเป้าหมายที่เป็นพื้นที่ แต่ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายแม่นยำหรือ point target เนี่ยนะครับผมระยะหวังผลจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโล ซึ่งก็ไกลอยู่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูความเจ๋งของปืนกระบอกนี้กันดีกว่าว่าสเปคของมันเนี่ยเป็นยังไง และการใช้งานของมันใช้ในรูปแบบไหนภารกิจไหนเป้าหมายไหนได้บ้างนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ส่วนประกอบหลักกันก่อน ส่วนประกอบหลักของปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีชิ้นแรกเลยคือลำกล้องครับลำกล้องเนี่ยจะเป็นแบบ free floating ที่ชิ้นส่วนของลำกล้องเนี่ยนะครับผมจะมีจุดที่สัมผัสกับโครงปืนเนี่ยน้อยที่สุดเพื่อความแม่นยำปืน sniper rifle ส่วนใหญ่ที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยก็จะเป็นลำกล้องประเภทนี้กันทั้งนั้น ส่วนที่สองเนี่ยนะครับผมขอรวมเป็นส่วนเดียวกันเลยนั่นก็คือ ระบบชุดลั่นไกและป้อนกระสุนโดยที่ feeding system นะครับผมหรือระบบป้อนกระสุนของปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมจะใช้แบบ drum magazine หรือ magazine หม้อที่มีหลายรุ่นนะครับผมสามารถบรรจุกระสุนได้ตั้งแต่ สาม ห้า ไปจนถึง เจ็ด ลูกเลย และระบบส่วนที่ สาม ที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยนะครับผมคือระบบควบคุมการยิงหรือ Fire Control System เนี่ยระบบนี้เนี่ยนะครับผมจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ช่วยยิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ scope เลเซอร์วัดระยะ กล้องตรวจจับความร้อน และรวมไปถึงเทคโนโลยีอย่าง Ballistic Computer ซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยเจ๋งมากๆนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังว่ามันทำอะไรได้ ซึ่งพอเอาส่วนประกอบเหล่านี้มารวมกันเนี่ยนะครับผมก็จะกลายมาเป็นเจ้า คิว แอล ยู สิบเอ็ด เนี่ยแหละ โดยที่ปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมทางกองทัพจีนเขาจัดว่าเป็น Medium Weapon หรืออาวุธขนาดกลางที่สามารถใช้งานขนย้ายและติดตั้งคนเดียวได้ โดยที่มีอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือขาทรายที่เป็น bipod สองขานะครับผมและขาตั้งที่เป็น tripod สามขานั่นเอง น้ำหนักโดยรวมของปืนทั้งกระบอกเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นรุ่นที่ติดตั้ง bipod จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเก้า กิโลกรัม ส่วนรุ่นที่เป็น tripod เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ไม่รวมกระสุน ความยาวทั้งหมดของปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ก็สั้นกว่าความสูงคนคนหนึ่งนิดหน่อย ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นระบบประเภท Advanced Primer Ignition Blowback หรือ เอ พี ไอ นั่นเอง ซึ่งก็เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ Muzzle Velocity นะครับผมหรือความเร็วปลายกระบอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ฟุตต่อวินาที ทีนี้ความเจ๋งอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือมันเนี่ยสามารถใช้งานกระสุนได้หลายประเภทมากๆ ด้วยความที่มันสามารถใช้งานกับลูก สามสิบห้าคูณสามสิบสองมิลลิเมตรได้ทั้งหมดเนี่ยกระสุนจึงมีให้เลือกหลายแบบ ซึ่งที่ใช้กัน standard เลยเนี่ยนะครับผมก็คือ ดี เอฟ เอส แปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกระสุนหัวระเบิดนะครับผม High Explosive Frag Warhead เอาไว้ใช้จัดการกับเป้าหมายบุคคล แล้วก็มีกระสุนเจาะเกราะอย่าง ดี เอฟ เจ แปดสิบเจ็ด จะเป็นหัวรบประเภท Heat ด้วย ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมใช้ยิงยานเกราะเบาได้สบายๆ นอกจากนี้เนี่ยยังมีกระสุนประเภท Incendiary นั่นก็คือกระสุนไฟ แล้วก็มีกระสุนไฟแบบมีสะเก็ดกระสุนควันนะครับผมหรือกระสุน marker ต่างๆ และไฮไลท์เลยเนี่ยนะครับผมคือกระสุนประเภท Type สิบเอ็ด Programmable Air Burst Cartridge นะครับจำที่เราบอกเรื่องของ Ballistic Computer ได้ไหม อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยนะครับผมสร้างไว้เพื่อใช้กับกระสุนประเภทนี้ เพราะกระสุนประเภทนี้เนี่ยนะครับผมเป็นกระสุนแตกอากาศที่ตั้งค่าได้นั่นเอง การใช้งานเนี่ยก็คือพอเราใช้ Ballistic Computer เล็งนะครับผมไปยังจุดจุดไหนเนี่ยระบบจะทำการตั้งค่านะครับผมหัวรบหรือกระสุนของเราเนี่ยให้พอเวลามันยิงออกไปเนี่ยมันไประเบิดกลางอากาศตรงที่เราเล็งพอดี เอาไว้ใช้งานนะครับผมกับเป้าหมายที่อยู่ในสนามเพลาะหรือเป้าหมายที่อยู่ในบังเกอร์ต่างๆ ที่ไม่สามารถยิงทะลุได้ก็เจ๋งมากๆเลยนะครับ โดยที่ความแม่นยำเนี่ยของปืนกระบอกนี้อย่างที่เราได้บอกไปว่ามันเป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงมากๆเลยนะครับ จากการทดสอบเนี่ยได้มีคลิปทดสอบนะครับผมยิงจากระยะประมาณ หกร้อย เมตร เป็นจำนวน สาม นัดนะครับ เรียกได้ว่ากลุ่มกระสุนของ สาม นัดเนี่ยอยู่ห่างกันนะครับผมไม่ถึง หนึ่ง เมตร คือถ้าเกิดเป็นปืน sniper rifle หรือปืนซุ่มยิงทั่วๆไปในหนึ่งเมตรเนี่ยเขาเรียกว่ายิงไม่โดนนะครับ แต่อย่าลืมว่าอันนี้เนี่ยเป็นปืนกระสุนหัวระเบิด ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงนะครับผมห่างไป หนึ่ง เมตรเนี่ยถ้าโดนเป้าหมายเนี่ยนะครับผมก็ตายอยู่ดี เขาเลยบอกว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาเพื่อจัดการกับบังเกอร์โดยเฉพาะ คือมันเอาไว้ใช้ยิงบังเกอร์ให้ระเบิดเหรอไม่ใช่นะครับผมมันไม่ได้มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงขนาดนั้นแต่บังเกอร์ส่วนใหญ่ที่ถูกสร้างมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแรงมากๆเลยถูกไหมแต่บังเกอร์เนี่ยมันก็ถูกออกแบบนะครับผมให้มีช่องเพื่อติดตั้งอาวุธติดตั้งปืนและทำการโจมตีออกไปได้ปืน คิว แอล ยู สิบเอ็ด กระบอกนี้นะครับผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ยิงลอดเข้าไปในรูเหล่านั้น เพื่อจัดการกับคนที่อยู่ภายในบังเกอร์ด้วยกระสุนลูกระเบิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่ามันแม่นยำพอในการยิงสวนเข้าไปในรูของบังเกอร์ได้อะก็ต้องเป็นอาวุธที่ไม่ธรรมดาเลยถูกไหม ซึ่งนอกจากรุ่นนี้แล้วเนี่ยนะครับผมยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ทางนอริงโก้เนี่ยสร้างมาในรูปแบบเดียวกันระบบเดียวกันแต่ส่งออกให้ประเทศอื่น โดยที่ใช้รหัสว่า แอล จี ห้า สิ่งที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยนะครับผมระบบเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง แต่ลำกล้องและการใช้งานของกระสุนเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนเป็นกระสุนระเบิดขนาด สี่สิบคูณห้าสิบสามมิลลิเมตรนั่นก็คือขนาดมาตรฐานของนาโต้นั่นเอง ซึ่งประเทศที่ซื้อไปเนี่ยนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประเทศเดียวนั่นก็คือซาอุดิอาระเบีย เราวัดได้เลยนะครับผมว่าอาวุธอะไรที่ซาอุตัดสินใจซื้อไปเนี่ยต้องเป็นอาวุธที่มีคุณภาพมากๆ ซึ่งนะครับผมปืนกระบอกนี้เนี่ยได้ผ่านปฏิบัติการอะไรมาบ้างได้พิสูจน์ตัวเองหรือยัง ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าทางนาวิกโยธินของจีนเนี่ยได้เคยเอาไปทดสอบใช้งานกับโจรสลัดโซมาเลียมาแล้ว ซึ่งก็ใช้งานได้ดีไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคน คิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมน่าจะเอามาเข้าประจำการกับกองทัพไทยไหม ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนกันอีกเนี่ยก็ขอกันมาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้ไม่ว่าจะเป็นในนี้หรือจะขอมาช่องทางเพจหรือช่องทางส่วนตัวของผมก็ได้นะครับลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ